สวัสดีครับผมทางของสุดเดชนะฮะวันนี้ก็หลังจากที่มีคลิปที่ผมทำไว้ล่าสุดนะฮะก็น้องๆหลายท่านก็ มีติงมานิดนึงว่าเอ๊ะพี่เสียงผมว่ามันบี้อยู่นะมันอะไรอยู่นะในคลิปเดี๋ยวผมเปิด ไอ้นี่ก่อนนะ capture หน้าจอนิดนึงก่อน คลิปนี้นะฮะคลิปนี้ เปิดเข้าไปในวิดีโอดีกว่า มันไม่วิ่งสักงั้น พอดีว่าเดี๋ยวปิดไอ้นี่ก่อน
เดียวเลย แล้วก็ต้องใช้ channel เสียง clean นะchannel เสียง clean เนี่ย
คลิปต่อ มัลติเอฟเฟค เข้าหน้าตู้เสียงจะบี้นะฮะอันนี้ต้องบอกว่า ถ้าบอกว่าทำให้คือผมใช้กับตู้ Marshall ตู้เล็กนี่ตู้เล็กตู้ ดอก8 นิ้วนะต้องบอกว่าเสียงมันก็ดังสุดโหดมากนะเนื่องด้วย ผมต่อไมโครโฟนตรงเลยโดยที่ไม่ mix เสียงอะไรทั้งนั้นเลยครับไม่มีการลดทอนไม่อะไรทั้งนั้นเป็นเสียงดิบๆคือผมอยากได้ยินให้ทุกคนได้ยินเสียงดิบๆแบบนี้แหละแต่ว่าก็น้องหลายบอกว่าเสียงมันบี้พี่มันยังบี้อยู่เสียงมันบูมัวมันมุ่นครับเพราะว่าส่วนหนึ่ง ทั้งห้อง แล้วก็ เสียงก้องกังวานเสียงอะไรที่มันเข้ามานะฮะไมโครโฟนมันก็จะรับเสียงทุกอย่างเลยเพราะว่าผมมันไม่ mix อะไรผมไม่ mix มันเลยแค่นั้นเองนะฮะมันเลยทำให้เสียงว่ามันพร่ามันมัวอยู่ดีมันก็ยังดูแบบบี้อยู่ดีอย่างนี้ผมก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่า ผมเอาคลิปเนี่ยคลิปเดิมเนี่ยคือตอนนี้ผมไม่ได้เอาไฟล์เดิมไว้แล้วผมทำเสร็จผมลบทิ้งเพราะว่าไอคอมผมมันจะเต็มเร็วนะฮะเพราะว่าฮาร์ดดิสก์ผมเป็นแค่1 TB ตัวนี้ก็เลยเดี๋ยวจะเอา VO จากเนี้ยดาวน์โหลด VO ตัวเอง กลับมาแล้วเดี๋ยวจะ เอามา mix ในเสียงวิดีโอนะเดี๋ยวผมจะ mix ในเสียงของวิดีโอเลยนะฮะ เดี๋ยว ก็คือน้องที่คุยกันในกีตาร์ไทย นะฮะผมก็ทำให้เห็นภาพว่าถ้าผม mix แล้วผมลดทอนผมอะไรบ้างเนี่ยเสียงมันจะเป็นอย่างไรดีกว่านะฮะอะไรวะเนี่ยแต่ไม่ ไหนหนอ อันไหนหนออันไหนหนอ อ๋ออันนี้ครับคลิปนี้นะฮะผมลงไว้แล้วก็น้องก็มีเข้ามาต่อมาฮะ ประมาณนั้นผมก็เลยว่าเดี๋ยว จะ mix เสียงตัวนี้ขึ้นมา mix เสียงจากวิดีโอเก่าผมเนี่ยวิดีโอเนี่ยเสียงบี้เนี่ย เนื่องจากเราไม่ได้ mix ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยไมค์ผมอาจจะเจาะใกล้มากเกินไปแล้วก็เสียงมันก้องเสียงอะไรอย่างนี้มันก็ผมได้ยังไงผมได้อย่างนั้นไงฮะผมตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างนั้นแต่เดี๋ยวผมเรามา mix ดูว่าถ้า mix แล้วเสียงมันจะเป็นอย่างไรก็แล้วกันเราจะได้ยินเสียงที่อีกรูปแบบหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ เสียงที่ mix เลยนะผมก็จะตัดต่อเข้าวิดีโอเข้าไปให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะสลับกันไปเลยสลับกันมาสลับกันไปสลับกันมาเลยนะโอเค อันนี้ mix แบบ สัวๆ mix แบบสัวๆเลยนะไม่คือแบบ mix แบบลดทอนอะไรต่างๆเลยที่มันไม่ต้องการมากนะฮะเพื่อให้ได้ยินเสียงตู้แอมให้มันชัดเจนนะเหมือนหลายๆท่านมองว่า ตู้เสียงมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายฮะในทุกวิดีโอทุกคลิปเขา mix หมดนะเขา mix เสียงหมดเลยไม่มีใครแบบมาดิบๆแบบผมอะผมทำหลายคลิปผมต้องการจะให้ได้ยินเสียงที่มันจริงๆเสียงมันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วมันจะได้ไม่ผิดหวังนะประมาณนั้นว่า เสียงจริงๆแบบเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากการ mixing นะฮะถ้า mixing ยังไงมันก็ฟังดูดีขึ้นแน่นอน ประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปเลยฮะผมทำตัดต่อให้เสร็จเลยนะโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
เราเป็นตัวอื่นดูบ้างนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรกับเกี่ยวกับเอฟเฟกต์เลยเห็นไหมฮะอันนี้แนว crunch นิดนึง มีปัญหาแนว crunch ก็มีมัน
โอเคครับผมก็ตัดมาในท่อน ที่เป็นเสียงแตก เยอะๆนะฮะให้ดูว่าถ้าเกิดว่า mix กับไม่ mix เสียงมันต่างกันมากแค่ไหนอันนี้ผมไม่ได้ mix เยอะอะไรมากมายนะแค่แบบว่าลดทอนมันบ้างนะฮะเพื่อจะให้แบบ เพื่อให้มันแบบ ไม่มีสัญญาณรบกวนมากประมาณนั้นมากกว่านะ อันนี้เดี๋ยวลองฟังดูก็แล้วกันว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้คือเสียงจากคลิปวิดีโอนะไม่ได้เป็นเสียงจากที่ผมอัดเข้าไป ในตอนแรกเพราะว่าผมลบทิ้งไปแล้วเองนะอันนี้เอาจากคลิปวิดีโอมาก็เอา หลายเสียงของมันออกมาแล้วก็มา mix จากตัวนั้นจากวิดีโอ นะก็ลองดูแล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดว่า mix กับไม่ mix เป็นไงนะฮะแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวจะได้เห็นภาพกันไปผมก็ไม่แน่ใจว่าผมหูจะ mix เป็นยังไงก็ไม่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่า บางทีก็ไม่ค่อยได้มานั่งฟังมากครับใช้เวลาแบบ ช่วงเวลาสั้นๆก็เอา mix เอาแค่นี้พอแค่นี้พอเงี้ยมันไม่ได้แบบไปทำแบบจริงจังเป็นเพลงเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะก็อาจจะไม่ใช่เป็นมืออาชีพนิดหนึ่งก็ ลองดูฮะสนุกสนุกไปนะฮะคิดว่าหวังในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆด้วยฮะระหว่างเสียงที่เดิมๆกับเสียงที่เรา mixing นะฮะมันต่างกันตรงไหนด้วยนะถือว่าได้เป็นคลิปใหม่คลิปหนึ่งก็แล้วกันนะฮะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องด้วยที่มีข้อโต้แย้งมีคอมเมนต์อะไรออกมาอย่างนี้มันจะทำให้เห็นภาพอีกมุมนึงแล้วก็ทำให้ผมเกิดไอเดียอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ <laughs> โอเคได้อีกคลิปหนึ่งเหมือนกันโอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับยังไงก็คุยกันเหมือนเดิมสนุกสนานโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนผมครับสวัสดีครับ